แล้วก็เป็นใบสีแล้ว เป็นใบสีแล้วเนาะอันนี้จะเป็น wave มาเป็น green wave wave หรือ Pulsar อ่ะเป็น wave ทีมสีน้ำเงินเป็น ยูไนเต็ดครับ โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้ผมมีการ์ดฟุตบอลมาเปิดเหมือนเดิมแต่เป็น ปาดินี่ Prizm นะครับ จะเป็นปาดินี่ Prizm ปี 2020 2021 นะครับ เป็นของพรีเมียร์ลีกเนาะจะเป็นของฤดูกาลที่แล้วนะครับ ปี 2020 2021 เป็น Fat Pack นะครับ เป็น Fat Pack แบบนี้เนาะใน Fat Pack จะมีอยู่ 15 ใบนะครับ การ์ดทั้งหมดจะมีอยู่ 15 ใบ ซึ่งเราจะสามารถลุ้นพวกการ์ดที่เป็นการ์ดสีเนาะเป็น silver ก็ได้ เป็น wave ก็ได้ หรือว่าพวกRed White Blue นะครับ Red White Blue Prizm เนาะแล้วก็สามารถลุ้นพวก Insert อย่างพวก Firework Emergence Scholar Club Instant Impact Atmosphere อ่ะสามารถลุ้นลายเซ็นได้ด้วย แล้วก็ตัว Insert ที่มีราคาอีกอันหนึ่งก็คือ Kaboom นะครับอ่ะสามารถลุ้นได้ยันถึง Kaboom เลยสำหรับ Fat Pack นะครับ แต่จะเป็นของฤดูกาลที่แล้วเนาะเป็นพรีเมียร์ลีกปี 2020 2021 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่แล้วนะครับอ่ะวันนี้ผมมี 1 ซองมาเปิดนะครับ1ซองมาเปิดมีอยู่ 15 ใบเนาะมาลองลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะครับอ่ะมาลองดูกันใบแรกเหมือนจะเป็นอาร์เซนอลเป็นกรานิตชาก้านะครับ เป็นกรานิตชาก้าของอาร์เซนอลเราลุ้นจากด้านบนลงมา สีฟ้าแมนซิตี้เป็น RC นะครับทอมมี่ดอยทอมมี่ดอยของแมนซิตี้นะครับทอมมี่ดอยอ่ะใบต่อมาเป็นทีมสีเลือดหมู เป็นเบอร์ลี่ เป็น The White McNeil The White McNeil ของเบอร์ลี่นะครับอ่ะมาดูใบต่อมา สีน้ำเงิน สีน้ำเงินแบบนี้เหมือนจะเป็นไบรตัน เป็นสตีเวนอัลซาเต้ ครับเป็นสตีเวนอัลซาเต้มิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบรตัน นะ RC มา 2 ใบแล้ว ทอมมี่ดอย กับสตีเวนอัลซาเต้ ครับอ่ะมาดูใบต่อไป สีน้ำเงินมาอีกแล้ว เป็น RC ของ Leeds United สจวตดาลัส เป็นสจวตดาลัสของ Leeds United อ่ะ ดูใบต่อมา โอ้ สีน้ำเงินเหมือนจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินเข้มก็อย่างพวกสเปอร์หรือไม่ก็เวสต์บรอม แบบนี้เป็นสเปอร์ เดเล่อาลี่ ครับเป็นเดเล่อาลี่เนาะ ของท็อตแนมฮอสเปอร์กองกลางของสเปอร์เดเล่อาลี่ แล้วก็ใบหลังอาลี่เป็นสีน้ำเงินมารัวๆเลย น้ำเงินอีกหนึ่งใบ เป็นเอเวอร์ตันอเล็กซ์อีโวบี้นะครับอเล็กซ์อีโวบี้ของ เอเวอร์ตัน โอเคแล้วก็ สีแบบนี้เหมือนจะเป็นฟูแล่ม เป็นอันเดรแฟรงค์แซมโบอองกิซ่า นะครับอันเดรแฟรงค์แซมโบอองกิซ่าตอนนี้ก็เหมือนจะย้ายไปอยู่กับนาโปลีแล้วตัวนี้ นะครับเป็น RC ด้วย rookie card ของแฟรงค์แซมโบ นะครับ อองกิซ่า แล้วก็ ใบต่อมาสีแดงโอ้สีแดงมาแล้วจากสีน้ำเงินมารัวๆ เมื่อกี้สีแดงเป็นเหมือนจะลิเวอร์พูลนะเนี่ย เนโกวิลเลียม นะครับเป็นเนโกวิลเลียมเนาะ เป็นดาวรุ่งของ ลิเวอร์พูล นะครับ rookie card มี RC เนโกนะครับเนโกวิลเลียม ของลิเวอร์พูล แล้วก็ต่อมาเป็นทีมสีเลือดหมูเป็น เอสรีคอนซา เอสรีคอนซา กองหลังของแอสตันวิลล่า ครับแอสรีคอนซาแล้วก็เป็นใบสีแล้ว เป็นใบสีแล้วเนาะอันนี้จะเป็น wave มาเป็น green wave wave หรือ pulsar เป็น wave ทีมสีน้ำเงินเป็นลีดยูไนเต็ดครับ เป็น เฮลเดอร์คอสตา ของ ลีดยูไนเต็ด green wave นะครับมันก็จะมีลายเนาะเป็น wave แบบนี้ เป็นเฮลเดอร์คอสตาของ ลีดยูไนเต็ดครับเฮลเดอร์คอสตาของลีดยูไนเต็ด เป็น RC ด้วย แล้วก็ต่อมาเป็น Blue Wave ทีมสีแดง โอ้เห็นลูกบอลมาแบบนี้ชัดเลยแมนยู RC ไม่ใช่ Blue Wave แต่เป็น Red White Blue นะครับใบนี้เป็น Red White Blue 3 สีเป็น 3 สีของแมนยูนะครับติโมธีโฟซูเมนซ่า RC ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้จะเป็น Red White Blue เนาะด้านหลังเหมือนจะเป็น Red White Blue หมดแล้วนะครับ แล้วก็มี Insert อีกหนึ่งใบRed White Blue ใบที่ 2 เป็นทีมสีน้ำเงิน เหมือนจะเป็นเลสเตอร์ เป็นชาร่าโซยุนชูนะครับ เป็นชาร่าโชยุนซู แล้วก็ Red White Blue ใบสุดท้าย เป็นเหมือนทีมสีน้ำเงินเหมือนกัน เป็นเวสต์บรอมบิชอัลเบียนดานิเอลเฟอร์รองนะครับ เป็นดานิเอลเฟอร์รองของเวสต์บรอมบิชอัลเบียนเนาะแล้วก็ส่วนใบ insert สุดท้ายเป็น Firework นะครับ เป็น Firework เป็นโอ้เป็นคริสตัลพาเลซเป็นลูก้ามิริโวเยวิสนะครับ Fireworks ของคริสตัลพาเลซนะครับ ของคริสตัลพาเลซโอเค ที่เราได้ Red White Blue ก็จะมีอยู่ 3 ใบนะครับ มีอยู่ 3 ใบเนาะ Insert เป็น Fireworks นะครับ Fireworks ลูก้ามิริโอเยวิส แล้วก็ Green Wave เป็น Helder Costa อย่างน้อยๆก็เป็นตัว RC นะครับ เป็นตัว RC เนาะ Red White Blue 3 ใบ มีเฟอร์รอง มีโฟซูเมนซ่า แล้วก็ชาร่าโซยุนซูนะครับ ส่วน base ก็ตามเมื่อกี้เลยมีเนโกนะครับ ที่เป็น RC มีอองกิซ่า อย่างนี้อ๋อโอเคหน่อยสจวตดารัสสตีเวนอัลซาเต้พวกตัว RC ทอมมี่ดอยส์โอ้ RC ได้เยอะเลยแพ็คนี้นะครับ อ่ะโอเค ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้1 Flash Pack อ๋อ1 Flash Pack ของ Panini Prizm Premier League นะครับ ปี 2020-2021 ก็คือฤดูกาลที่แล้ว มีทั้งหมดอยู่ 15 ใบต่อ 1 แพ็ค นะครับ มีอยู่ 15 ใบต่อ 1 แพ็ค ซึ่งเราเปิดครบไปเรียบร้อยนะอ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะอ่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ